หยุดนะอย่าขยับ
ไม่ต้องหนีแล้ว
หยุดนะ ไม่ต้องหนีอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
หยุดนะหลิวสูเจียคุณหนีไม่พ้นแล้วอย่าขัดขืนอีกเลย
ฉันไม่ได้ฆ่าคนฉันไม่ได้ฆ่าเยี่ยถงหุยอย่าใส่ร้ายฉันนะฉันไม่ได้ฆ่าเยี่ยถงหุยอย่าใส่ร้ายฉันใจะเย็นๆก่อนค่ะ
ถ้าคุณไม่ได้ฆ่าคนใครก็ใส่ร้ายคุณไม่ได้
ฟังฉันก่อนนะคะ ถ้าคุณยอมร่วมมือกับทางตำรวจ ร่วมมือกับการตรวจสอบ พวกเราจะช่วยคุณเองค่ะ ช่วยฉันเหรอพวกตำรวจไม่มีคนดีสักคน ฉันโดนหลอกไปแล้วหนึ่งครั้งเอาเป็นว่าอย่าเข้ามาใกล้นะแต่เข้ามาใกล้อีก ฉันยอมตายดีกว่าอย่านะ
อย่าวู่วาม
นักเจียน
งานนี้เรารับผิดชอบถอยไปไกลๆ
ผมขอสองนาทีผมมั่นใจว่านักเจียนจะวางอาวุธแล้วกลับไปกับคุณ
บอกให้ไปไกลๆไงนี่เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ แกก็เหมือนกับพวกเขา สารเลวทั้งนั้น ฉันไม่อยากคุยกับแกไปซะ
นักเจียน น้าจำได้ไหมผมเหมือนเสี่ยวเฉียง จำได้ไหมผมชอบกินเค้กเนยสดหน้าแยม น้าบอกว่าพวกเราเหมือนกับเป็นแฝดกันชอบกินของเหมือนกัน พวกเราเหมือนเป็นแฝดกันจริงๆ ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไร
พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
ถ้าเสี่ยวเฉียงไม่เห็นน้าในสภาพนี้ เขาคงจะเสียใจเหมือนกับผม เขาคงจะบอกน้าว่า แม่ครับ อย่าทรมานตัวเองอีกเลย ทุกอย่างมีวิธีแก้ปัญหา
เสี่ยวเฉียง เสี่ยวเฉียง รู้ไหม แม่คิดถึงลูกมากๆเลย
กลับมาอยู่กับผม
เชื่อแม่หรือเปล่า แม่ไม่ได้ฆ่าคนนะลูกเชื่อแม่ไหม
ผมเชื่อครับ ผมจะพาไปอธิบายกับตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจแกเป็นตำรวจแกไม่ใช่เสี่ยวเฉียงแกหลอกฉันแกหลอกฉันแกอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
นาเจน
อย่านะ
雾裏中等有人救起，很想相信你，然而實在害怕那。